การวิจัยพบว่าคนที่กลัวเข็มนะ ถ้าหากว่าถูกเข็มจิ้มเนี่ยจะรู้สึกเจ็บเป็น3เท่าของคนที่ไม่รู้สึกกลัว เจ็บกายก็1ส่วน เจ็บใจเนี่ยอีก2ส่วน ใจเจ็บเพราะว่าความกลัวไง งั้นความทุกข์อย่างคูณ3เลยนะ ถ้าหากว่าใจเราต่อต้านใจเรากลัว ใจเราปฏิเสธ ความทุกข์คูณ3เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำใจยอมรับก็ดี หรือว่าการ รู้สึกกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วย การมีความรู้สึกบวกต่อสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นวิธีการสำคัญอย่างหนึ่งที่ช่วยทำให้รักษาใจให้ไม่ทุกข์ได้ ยังมีวิธีอื่นอีกเช่นการเจริญสมาธิ การทำสมาธิเนี่ย เวลาเราปวดมากๆเนี่ยนะทำสมาธิก็จะช่วยได้ บางที ได้ผลดีกว่า ยาระงับปวดสิ คุณหมออมรามลิลาเคยเล่าว่าได้ไปเยี่ยมอาจารย์แพทย์ท่านหนึ่งนะ อายุ40กว่าเป็นมะเร็งแล้วมะเร็งก็ลามไปถึงกระดูก ตอนที่ไปเยี่ยมเนี่ย คนไข้เนี่ยก็ปวดมากเลยนะ ยาเอาไม่อยู่ นอนไม่ได้นะ ต้องนั่งงอกองอขิง เม็ดเป็นเม็ด เม็ดตดเหงื่อเนี่ยเม็ดโตๆเลย ปากซีด ตัวซีด ปวดมากเลย คุณหมอก็เลย อยากจะชวนให้คนไข้ทำสมาธิ คนไข้ไม่เคยทำนะ ก็เลยแนะนำให้ทำ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าพุทออกโธ ทีแรกก็นึกว่าคนไข้ทำได้สัก5นาทีก็เก่งแล้ว เพราะว่าไม่เคยทำ แต่ปรากฏว่าคนไข้ 5 นาทีผ่านไป ก็ยังนั่งสมาธิอยู่ ผ่านไป10นาที 20นาที ครึ่งชั่วโมงก็ยังนั่งสมาธิอยู่ และยิ่งนั่งก็ยิ่งดีนะตัวก็ตรง เพราะว่าคนไข้นั่งถึง50นาที พอเลิกทำเสร็จก็ มีหน้าตายิ้มแย้ม นะ เลือดลมนะ ปากนี่เป็นสีชมพูเลย เหงื่อนี่หาย มีอาการผ่อนคลาย ความเจ็บปวดนี่ทุเลาลงมากเลย เพราะอะไรฮะ เพราะอำนาจของสมาธิ เมื่อทำสมาธิเนี่ย นอกจากทำให้ใจลืมปวด เช่น สมมติปวดท้องเนี่ย พอมาทำสมาธิที่ลมหายใจ นอกจากใจจะลืมปวด เพราะไปอยู่กับลมหายใจแล้วเนี่ย ไอ้สมาธิที่เกิดขึ้นก็สามารถจะทำให้สารเนี่ยในสมอง ทำให้สมองเนี่ยหลั่งสารบางตัว ที่ช่วยบรรเทาปวดได้ เป็นการระงับปวดทางกายได้ด้วย ไม่ใช่แค่ ไม่รู้สึกปวดเฉยๆเท่านั้น คุณหมอมาเราก็แปลกถามคุณหมอเนี่ยเมื่อถามคนไข้ว่าทำไมไม่เคยทำสมาธิ ถึงทั้งนั่งสมาธิได้นานทั้งที่ป่วย คนไข้ก็บอกว่าเนี่ย เพราะมีสมาธิกับงานเวลาทำงานมีสมาธิ เมื่อสมาธิกับงานมาใช้กับสมาธิกับลมหายใจมันก็เรื่องเดียวกัน นะ ฉะนั้นสำหรับคนที่ไม่เคยทำสมาธิเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่ามีสมาธิกับงานเนี่ย ก็ไม่ยากนะที่เราจะใช้สมาธิในการบรรเทาปวดได้ นะอันนี้เป็น นะ เป็นสิ่งที่ เราควรจะรู้จัก แล้วก็ใช้ให้เชี่ยวชาญเพื่อรักษาใจไม่ให้ทุกข์ นะ นอกจากรักษาใจไม่ให้ทุกข์แล้วนะ อันหนึ่งที่เราควรทำ ก็คือใช้ประโยชน์จากมัน นอกจากเราจะไม่ทุกข์ไม่บอบจิตใจเราไม่บอบช้ำเพราะมันแล้วเนี่ย เราต้องรู้จักหาประโยชน์จาก มันหรือสิ่งนั้นให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บความเจ็บป่วยความสูญเสีย พระเจ้าเนี่ยเคยตรัส กับพระนันทิยะ พระนันทิยะนี่ท่านเป็น ลูกเศรษฐีที่มาบวช และภายหลังท่านได้เป็นพระอรหันต์ พระองคุลิมาเคยถามพระนันทิยะว่าพระเจ้าสอนอะไรท่านพระนันทิยะก็ สรุปความมาได้หลายตอนและตอนท้ายๆพระนันทิยะบอกว่า ผู้ใดก็ตามที่รู้จักถือประโยชน์จากอิทธารมและอนิถารม พระพุทธเจ้าสรรเสริญผู้นั้นว่าเป็นบัณฑิต อิทธารมก็คือรูปรสกลิ่นเสียง ที่น่าพอใจ สัมผัสที่น่าพอใจอนิถารมก็คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส นะที่ไม่น่าพอใจ รวมทั้งเหตุร้ายเหตุการณ์ที่ชวนให้เราขัดใจไม่พอใจเช่นเสื่อมลาภเสื่อมยศความเจ็บป่วย สิ่งเหล่านี้มันมีประโยชน์ที่เราต้องรู้จักหาประโยชน์จากมัน นะ นอกจากเราจะไม่ทุกข์เพราะมันแล้วนะ อันนี้เรียกว่าเสมอตัว เวลาเราเจ็บป่วยเนี่ยเราไม่ทุกข์เพราะมันอย่างน้อยไม่ทุกข์ใจเนี่ยอันนี้เราเสมอตัว แต่ว่าเราทำได้ดีกว่านั้นก็คือเราหาประโยชน์จากมัน ทุกอย่างเนี่ยแม้จะเป็นอนิถารมแม้จะเป็นเหตุการณ์ที่ย่ำแย่เนี่ยสามารถจะ ให้ประโยชน์กับเราได้ ความเจ็บป่วยก็สามารถที่จะ ให้อะไรดีๆกับเราได้หลายคนนี่เขาจะพูดเลยว่าความเจ็บป่วยเนี่ยมันทำให้เกิดสิ่งดีๆกับในชีวิตของเขาได้หลายอย่าง เช่นทำเด็กบางคนก็บอกว่าเนี่ยเจ็บป่วยเนี่ยเขามีความสุขมากเลยเพราะว่าทำให้รู้ว่าแม่นี่รักเขาแค่ไหน ทำให้ได้ใกล้ชิดกับพ่อแม่ เด็กอายุ12พูดนะ อันนี้เรียกว่าเขารู้จักหาประโยชน์จากความเจ็บป่วย บางคนจะพบว่าเจ็บป่วยนี่ทำให้เรารู้ว่าเพื่อนนี่รักเราแค่ไหน แต่บางคนสามารถจะเห็นมากไปกว่านั้นเช่นความเจ็บป่วยทำให้ได้เข้าใจธรรมะ ขอบคุณความเจ็บป่วยขอบคุณมะเร็งที่ทำให้ได้มาพบธรรมะ ทำให้มารู้ว่าความสุขที่ประเสริฐเนี่ยมันอยู่ที่ไหนอยู่ที่ใจเรานี่เอง อาจารย์พุทธะบอกว่าความเจ็บป่วยเนี่ยมาเตือนให้เราฉลาด ฉลาดในเรื่องอะไรฉลาดในเรื่องสังขาร ความเจ็บป่วยมันมาสอนทำให้เราได้เห็นพระไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา มันทำให้เราไม่ประมาทกับชีวิต เจ็บป่วยตอนนี้เนี่ย มันเป็นสัญญาณเตือนว่าวันหน้าจะหนักกว่านี้ และถึงตอนนั้นอาจจะทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ทำอะไรได้รีบทำโดยเพราะการ ศึกษาธรรมการทำบุญทำกุศล การให้เวลากับคนที่เรารัก ที่เราละเลยมานานเช่นพ่อแม่ลูก ท่านอาจารย์พุทธะบอกว่าป่วยทุกทีก็ต้องให้รู้จักฉลาดทุกที ถ้าป่วย แล้วทุกข์เนี่ยนะขาดทุนถ้าป่วยแล้วโง่นี่ยิ่งขาดทุนเข้าไปใหญ่เลย นะ ป่วยทุกทีต้องฉลาดทุกที ตอนที่เกิดน้ำท่วมใหญ่ปี54เนี่ยหลายคนเสียใจเศร้าโศก บางคนถึงกับเป็นโรคประสาท บางคนเสียทรัพย์ไม่พอ เสียชีวิตด้วยการฆ่าตัวตาย แต่ก็มีบางคนที่เขา ไม่ทุกข์เลยนะ เขาสามารถที่จะยิ้มรับกับความสูญเสียได้ มีเพียงหนึ่งบอกว่าเนี่ย ไอ้น้ำท่วมใหญ่ มันได้สอนให้เขาเห็นเลยนะว่าไม่มีอะไรที่เป็นของเราเลยอย่างแท้จริง ทุกอย่างอยู่กับเราเพียงแค่ชั่วคราว ถึงแม้เธอเสียทรัพย์แต่เธอได้ธรรมะอาตมาคิดว่ากำไรนะเพราะว่าทรัพย์เนี่ยหาใหม่ได้ซื้อได้ด้วยเงิน แต่ธรรมะแบบนี้เนี่ย มันซื้อไม่ได้ ของเนี่ย มีกับเราเพียงแค่ชั่วคราวใครๆก็ขโมยได้แต่ธรรมะเนี่ย ไม่มีใครขโมยไปจากใจเราได้ และไม่ทำให้เราสามารถที่จะเป็นปกติอยู่ได้เสมอแม้ว่าจะประสบความสูญเสียก็ตาม เอาเพียงคนนี้ที่บอกว่าเนี่ย น้ำท่วมมันสอนให้เธอได้เห็นว่าไม่มีอะไรที่เป็นของเราอย่างแท้จริงเนี่ย ถือว่ารู้จักหาประโยชน์นะ จากความทุกข์ที่เกิดขึ้น ถือว่าได้กำไรนะเสียทรัพย์แต่ได้ธรรมะ ในสายตาอาตมาเนี่ยถือว่าได้กำไรนะ คนฉลาดเนี่ยนะ ต้องปฏิบัติตามอย่างที่พระเจ้าว่า ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นกับเราต้องหาประโยชน์จากมันได้ประโยชน์ที่ว่านี้ไม่ใช่ประโยชน์ในทางทรัพย์ นะ แต่ว่าประโยชน์ในทางธรรม มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเนี่ยชื่อออสวอลด์ เอเวอรี่นะ แกพูดไว้ดีนะแกเป็นคนที่ค้นพบว่า หวัดเนี่ยไข้หวัดใหญ่เนี่ย เกิดจาก ไวรัสไม่ใช่แบคทีเรีย เป็นการค้นพบที่สำคัญนะเพราะว่าสมัย100 ปีที่แล้วนี่มัน ไม่มีกล้องจุลทรรศน์ที่ละเอียดขนาดที่จะเห็นแยกแยะได้ว่า ไวรัสนี่แตกต่างจากแบคทีเรียยังไง ใช้เวลาเป็น 10-20 ปีนะกว่าจะค้นพบความจริงข้อนี้เนี่ย อะไรทำให้แกไม่ทิ้งความเพียร ทั้งที่ประสบความล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า แกพูดอย่างนี้ว่า เมื่อล้มแล้วเนี่ย ต้องหยิบอะไรติดมือขึ้นมาสักอย่าง ไม่ใช่แค่ลุกขึ้นมาเฉยๆนะ บางคนล้มไม่ยอมลุกนะ ถามว่าทำไมไม่ลุก ก็เดี๋ยวก็ถ้าล้มแล้วเดี๋ยวก็ ถ้าลุกแล้วเดี๋ยวก็ล้มใหม่แล้วจะลุกไปทำไมก็นอนมันไปซะเลยนะ บางคนคิดแบบนี้นะ แต่คนเราเนี่ยล้มแล้วต้องลุกแต่ลุกอย่างนี้ไม่พอนะต้องหยิบอะไรขึ้นมาติดมือขึ้นมาบ้าง ในทางเดียวกันเวลาทุกข์เนี่ยนะ อย่าทุกข์ฟรีๆอย่าทุกข์ฟรีๆต้องได้อะไรกลับมาได้อะไรติดมาจากความทุกข์ นะเช่นได้ธรรมะ ทุกข์เนี่ยมาสอนธรรมให้กับเราได้นะ ทุกข์เนี่ยสามารถจะเป็นแรงผลักให้ เราพ้นทุกข์ได้ ในสมัยพุทธกาลเนี่ยมีพระอรหันต์จำนวนไม่น้อยเนี่ยที่ท่านบรรลุธรรมได้เพราะว่าเจอความทุกข์ อย่างแรง เช่นความเจ็บป่วย หรือว่า เพราะถูกไฟคลอก ถูกเสือกัด แต่ว่าทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทุกขเวทนาเนี่ย มันทำให้ ท่านได้เกิดปัญญา เห็นเลยนะว่าสังขารเป็นทุกข์อย่างยิ่ง ไม่น่ายึดถือเลย ก็ทำให้จิตเนี่ยปล่อยวางเกิดปัญญาออกจากความทุกข์ได้ พวกเราอาจจะไม่สามารถจะใช้ทุกข์ ในลักษณะที่ทำให้เราพ้นทุกข์ได้ ถึงขั้นว่าสิ้นเชิงแต่ว่า เราสามารถจะได้ธรรมะจากความทุกข์ที่เกิดขึ้นอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อทุกข์เพราะอะไรก็ตาม เพราะความสูญเสียเพราะความเจ็บป่วย อย่าทุกข์ฟรีๆนะ เราต้องได้อะไร จากความทุกข์ที่เกิดขึ้น มีผู้ชายคนหนึ่งนะแก เป็นฝรั่งอายุสัก60 กว่า วันหนึ่งก็เดินอยู่ บนถนนหน้าบ้านนี่แหละจู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุ30วิ่งมาชนข้างหลัง ทีแรก แกก็นึกว่ามีเพื่อนมาล้อเล่น แต่ปรากฏว่าแกไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้เลย และพอ แกล้มเนี่ยผู้หญิงคนนั้นก็เอามีดเนี่ย กระหน่ำจ้วงแทง แกเนี่ย40 แผล เสร็จแล้วก็ทิ้งให้นอนจมกองเลือด โชคดีที่มีคนเห็นเหตุการณ์ก็เลยพาไปส่งพยาบาลรอดตาย ไม่กี่วันต่อมาก็รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ย ฆ่าคนมาแล้วเนี่ย3 คนในช่วง10 วัน แล้วก็มี2 คนที่อาการปางตายสาหัส1 ใน 2ก็คือตัวแกเองแกชื่อจอห์นโรเจอร์ เมื่อจับผู้หญิงคนนั้นได้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็ไปสัมภาษณ์ ลุงจอห์นเนี่ยว่า มีอะไรอยากจะบอกผู้หญิงคนนั้นไหม แทนที่แกจะโกรธผู้หญิงคนนั้น ไม่มีสีหน้าความไม่มีอาการความโกรธเลยเพียงแต่อยากจะถามว่า ทำไม ถึงทำกับผมอย่างนั้น ผู้สื่อข่าวถามต่อไปว่าแล้ว คุณคิดว่าเหตุการณ์นี้ มันเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณบ้างไหม แกตอบดีแกบอกว่ามันทำให้ผมได้คิดว่าวันหนึ่งเมื่อผมเดินเล่นอยู่บนถนน จู่ๆอาจจะมี รถมาทับผมก็ได้ มันไม่มีอะไรแน่นอนเลย อะไรเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้น ต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด หรือว่าทำสิ่งที่ดีที่สุดตั้งแต่วันนี้ แทนที่แกจะโกรธแทนที่แกจะกลด่าชะตากรรม เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันกลับเตือนใจให้แกไม่ประมาทกับชีวิต อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคนที่รู้จักหาประโยชน์นะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม้จะเป็นเหตุร้าย แทนที่จะไปสะเดาะเคราะห์ นะแทนที่จะไปทำอะไรต่ออะไรมากมายด้วยความเศร้าเสียใจด้วยความรู้สึก ตื่นตระหนก กลับได้ความไม่ประมาทนะ ได้ความไม่ประมาทจากเหตุการณ์ครั้งนี้ซึ่งอาตมาคิดว่า มันเป็นธรรมะที่สำคัญ อันถ้าเกิดว่า เราทำใจนะ เผชิญรับ กับเหตุร้ายเช่นความเจ็บป่วยหรือความพลาดพลาดสูญเสียได้เนี่ย อาตมาก็เชื่อว่ามันทำให้เรา มีความพร้อมในการเผชิญกับสิ่งที่หนักกว่านั้น นั่นคือความตาย อาตมานึกถึง คำพูดของ ท่านพ่อลีนะธรรมทโร ท่านพูดประโยคนึงว่า คนที่ ทำตัวเหมือนคนตายเนี่ยนะ ก็จะพ้นตาย เมื่อพร้อมตายเนี่ย ก็ทำให้พ้นตายได้ที่ท่านพูดเช่นนี้เพราะว่า ถ้าเราว่าเคยไปธุดงค์นะ ใน ถิ่นกันดารแห่งหนึ่งก็ไปเจอผู้หญิงสองคนเจอผัวเมียสองคน นะ อายุมากแล้ว สองคนนั้นเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเมื่อไม่กี่วันก่อน ได้ไปหาของป่า ตอนนั้นป่าทึบมากนะสมัยก่อน 50-60 ปีมาแล้ว70 ปีด้วยซ้ำ กำลังหาของป่าดีปรากฏว่าไปเจอหมีตัวใหญ่ ผู้หญิงเนี่ยนะคุณป้าเนี่ยนะ วิ่งหนีทันวิ่งขึ้นต้นไม้ นะส่วนผู้ชาย คุณลุงเนี่ยหนีไม่ทัน ก็เลยพันตัว กับหมี สู้ไม่ได้นะ ล้มลงไป หมีมันก็เข้าไปคล้อม ตัวคุณป้าเนี่ยมีสติดีก็ตะโกน จากต้นไม้ว่าเนี่ย ให้นอนหงายเหมือนคนตาย คุณลุงแกก็ได้สติ จากเดิมที่ต่อสู้นะ เป็นพลวันก็เลยแกล้งเป็นแกล้งนอนหงายแล้วก็ แน่นิ่งนะ ทำทีเหมือนคนตาย ลิง หมีเนี่ยมันก็ เอามือ พลิกตัว เอามือดุนหัวแกก็ยอมนะ ไม่ขยับเขยื้อนไม่ต่อสู้ มันหมีมันทำสักพักมันก็คิดว่า มนุษย์นั้นตายแล้วมันก็เลยเดินหนีไป แล้ว ชาวบ้านทั้งสองคนก็เลยบอกเนี่ยนะ ต้องทำตัวเหมือนคนตายเนี่ยถึงจะพ้นตายได้ ท่านก็ได้แง่คิดว่านะจริงทีเดียวนะ คนเราเนี่ย จะพ้นตายได้เนี่ย ต้องทำตัวเหมือนคนตาย ทำตัวเหมือนคนตายเนี่ยมันมีความหมายหลายแง่นะในแง่หนึ่งก็หมายถึงว่า ทำตัวให้นิ่ง หรือพร้อมรับความตาย ซึ่งต้องอาศัยสติมากเพราะคนเราเวลาเจอภัยคุกคามเนี่ย มันจะมีปฏิกิริยาสองแบบคือไม่สู้ก็ถอย นะ แต่ว่าการที่อยู่นิ่งๆเนี่ยนะ มันยาก จำเพาะคนที่มีสติและมีความกล้าเท่านั้นเนี่ยถึงจะทำได้ หลายคนเนี่ยเวลาเจอเหตุร้ายเนี่ย นะ พอ มีสติแล้วก็ ทำใจพร้อมยอมรับความตายได้เนี่ยกลับรอดตาย นะ แล้วประเด็นที่ อาตมาคิดว่าสำคัญกว่านั้นนะก็คือ การที่ คนเราเนี่ยเมื่อเจอเหตุร้าย นะ เช่นเจ็บป่วย เราไม่ตื่นตระหนกเราพร้อมที่จะรับความตายได้ทุกเมื่อ และบางครั้งการที่ยอมรับความตายได้ทุกเมื่อเนี่ยมันทำให้ใจสงบและพอใจสงบแล้วเนี่ยมันก็ไปมีผลต่อกายด้วย สมัยที่อาตมาอยู่วัดอมรวดีที่ประเทศอังกฤษเนี่ย ก็มีเหตุการณ์คราวนึงเกิดขึ้นนะก็คือว่ามีพระ อาวุโสท่านหนึ่งนะเป็นฝรั่งนะ ท่านป่วย และความเจ็บป่วยท่านเนี่ยเป็นอาการที่ประหลาดก็คือว่า ร่างกายก็ ผอมแห้งแล้วก็หมดแรงไปเรื่อยๆไม่ว่าจะรักษาด้วยการแพทย์แผนใหม่หรือการแพทย์แผนทางเลือก ก็ไม่มีอาการดีขึ้นเท่าไหร่เลย ท่านเป็นที่รักของเพื่อนพระ แล้วก็แม่ชี เวลาเพื่อนพระไปเยี่ยมเวลาแม่ชีไปเยี่ยมก็ให้กำลังใจท่าน พยายามรุ่นให้ท่านสู้ ท่านก็พยายามนะ แต่ยิ่งท่านพยายามเท่าไหร่เนี่ย อาการก็แย่ลงไปแย่ลงไป เรียกว่าจนใกล้ถึง ระยะสุดท้ายแล้ว จู่ๆวันหนึ่งนะหลวงพ่อสุเมโธตอนนั้นท่านเป็นเจ้าวาดเป็นอาจารย์ ก็ไปเยี่ยมท่าน อยู่คนละวัดกัน ไปเยี่ยมเสร็จเนี่ยแทนที่ให้กำลังใจนะอย่างคนทั่วไปท่านก็พูดว่ากิติสาโร ถ้าท่านจะตายก็ตายได้เลยนะไม่ต้องห่วงพวกเรา คนไข้นี่ร้องไห้เลยนะ ร้องไห้ด้วยความซาบซึ้ง แล้วปรากฏว่าหลังจากวันนั้นเนี่ยท่านก็มีอาการดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนกระทั่งหายไปปกติ นะ ท่านดีขึ้นได้เพราะยังไง คือท่านบอกว่าเนี่ยการที่อาจารย์สุเมโธพูดอย่างนี้ท่านเนี่ยทำให้ท่านรู้สึกว่าเหมือนกับยกภูเขาจากอกเพราะแต่ก่อนเนี่ยท่านพยายามที่จะรักษาชีวิตพยายามที่รักษาสุขภาพให้ดีขึ้นเนี่ยเพราะกลัวเพื่อนผิดหวัง นะท่านเป็นคนที่รักเพื่อนนะเห็นเพื่อนมาเชียร์มาให้กำลังใจเนี่ยก็อยากจะไม่อยากให้เพื่อนผิดหวังและยิ่งพยายามที่จะสู้กับความเจ็บป่วยเท่าไหร่เนี่ย ใจก็ยิ่งทุกข์ แต่พอหลวงพ่อสุเมโธเนี่ยมาพูดว่าเนี่ยท่านจะตายก็ตายได้เลยนะ ท่านรู้สึกหมดท่านรู้สึกว่าเนี่ยท่านพร้อมตายแล้ว นะเพราะว่าไม่ต้องห่วงแล้วว่าถ้าตายแล้วเนี่ยเพื่อนจะร้องไห้เพราะว่าครูบาอาจารย์อนุญาตแล้ว สบายใจรู้สึกว่าปลดเปลื้องภาระ นะ ไม่จำเป็นที่จะต้องดิ้นรนเพื่อจะอยู่ นะ พอใจสบาย รู้สึกว่าเหมือนกับยกภูเขาจากอกเนี่ยจิตมันดีขึ้น กายมันก็ดีขึ้นตามไปด้วย ทีแรกเนี่ยใจมันไม่ยอมรับความตายใจมันจะสู้ขัดขืนความตาย แต่พออาจารย์สุเมโธพูดเนี่ยทำให้พร้อมละพร้อมตาย ไอ้การพร้อมตายกลับทำให้กลับรอดตาย นะ อาตมาว่าเรื่องนี้ก็แปลกนะ แต่ว่ามาดูในพระไตรปิฎกเนี่ย ก็มีตอนหนึ่งนะ ย้อนกลับไปที่ท่านนกุลบิดา นกุลบิดานั้นเคยป่วยหนักอยู่ครั้งหนึ่ง ป่วยหนักอาการก็ย่ำแย่ไปเรื่อยนะ แต่ก็ท่าทีมันก็ยังไม่ยอมตาย ภรรยาคือนกุลบารดาเนี่ยก็มา